สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับในเกม Blackout Age นะครับ EP นี้เป็น EP 3 EP นี้จะมาคุยเกี่ยวกับที่หลบภัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่หลบภัยของเกมนี้เป็นยังไงนะครับ วันที่3เนี่ยที่หลบภัยเปิดฟังก์ชันให้เราสามารถใช้งานได้แล้ว เรากดเข้าไปดูครับ มันก็เหมือนบ้านเรานะครับ แต่ละห้องแต่ละห้องเนี่ยมีอะไรบ้าง ตอนนี้ที่เปิดใช้งานได้อะก็จะมีอยู่ที่2ห้องนะฮะ ตอนนี้มีแค่2ห้องเองนะครับ ก็คือที่เก็บของ นะครับ ตัวนี้กับคลังอาวุธนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลังอาวุธกันก่อนนะ คลังอาวุธตอนนี้มีช่องเก็บอาวุธอยู่ที่ 4/6 ก็คือว่ามี6ช่อง และเราวางอาวุธไว้ที่4ช่อง เราสามารถวางได้แค่6เท่านั้นนะครับ ถ้าเราอยากได้มากกว่านี้เราต้อง อัปเกรดครับ โดยการอัปเกรดเนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์ตามที่เกมเขาเรียกร้องมานะครับ ถ้าเรามีเรากดอัปเกรดก็ไม่มีปัญหาครับ เท่านี้เราก็สามารถเก็บอาวุธที่เราไปสำรวจมาหรือเราไปซื้อมาและไปคราฟมาได้แล้วนะครับ ตามมาด้วยที่เก็บของครับ ที่เก็บของเนี่ยความสำคัญของมันมากโขเลยนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์ต่างๆที่ในเกมเนี่ยไปสำรวจได้มาเนี่ยมันเยอะมากนะฮะ เพราะฉะนั้นความจุของมันเนี่ย เราต้องมีความจุที่เยอะ เยอะเท่าไหร่ได้ยิ่งดีครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะฮะ เพราะเราต้องเก็บทั้งอาหารนะครับ รวมถึงเก็บทั้งอุปกรณ์อัปเกรดนะครับ ถ้าเราอยากจะ ทำให้ความจุมากก็ต้องอัปเกรดเหมือนกันครับ โดยที่เราต้องหาของตามที่มันต้องการนะครับ นี่คือ ห้องที่เปิดแล้วนะครับ2ห้องนะฮะ ส่วนห้องที่ยังไม่เปิดนะครับ ห้องที่ยังไม่เปิดมันก็คือ ห้องนี้ครับโรงตีเหล็ก ห้องนอน เตา แล้วก็ที่เก็บน้ำฝนนะครับ ห้องพวกนี้นะครับ การจะเปิดเนี่ย มันไม่ได้รอแต้มนะครับ มันรอให้เราอัปเกรดนะฮะ ถ้าเราอัปเกรด เราถึงจะได้ ห้องมันมาใช้นะครับ อย่างน้ำเนี่ยฮะที่เก็บน้ำฝน ถ้าเรามีอุปกรณ์พวกนี้ครบแล้วเนี่ย เรากดอัปเกรดแล้วนะฮะ กดสร้างมันเนี่ย มันก็จะมีโอกาสได้รับน้ำฟรีแต่ละวันนะดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ เตานะครับ เวลาเราสร้างมันแล้วเนี่ย เพิ่มการฟื้นฟูพลังชีวิตจากการกินอาหาร หมายความว่าถ้าเรากินข้าว เราก็อาจจะมีโอกาสที่เลือดเราจะฟื้นฟูด้วยนะครับ ยิ่งอัปเกรดให้ สูงขึ้น เปอร์เซ็นต์ที่จะติดพวกนี้มันก็จะมากขึ้น ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เอาละทีนี้ ที่ผมจะแนะนำนะครับ เกี่ยวกับ ที่หลบภัยเนี่ยเราต้องโฟกัสไปตรงไหนก่อนนะครับ สิ่งที่ควรจะโฟกัสเนี่ยผมว่าเป็นที่เก็บของนะครับเราต้องเพิ่มความจุของมันให้เยอะขึ้นนะครับเพราะเวลาเราออกไปสำรวจเนี่ยเราสามารถ เอาของมาได้เยอะก็จริงนะครับแต่ถ้าที่เก็บของเราเต็มเนี่ย เราก็ต้องคัดทิ้งเหมือนกันนะครับความจุยิ่งเยอะเราเก็บของได้มากเราก็สามารถ อัพที่หลบภัยให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ต่อมาก็คือห้องนอนครับมันจะช่วยการฟื้นฟูนะครับเวลาเราไม่ออกไปสำรวจเรากดเลือกพักผ่อนเนี่ยห้องเนี้ยจะเพิ่มเลือดให้เรานะครับ ถ้าเราเพิ่มเป็นเลเวล1นะครับ มันก็จะเพิ่ม ตามเลเวล1อาจจะ10หรือ20นะฮะเดี๋ยวต้องลองดูนะครับถ้าเป็นเลเวล2มันก็จะมากกว่านั้นเลเวล3มันก็จะมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราไม่ออกไปสำรวจเราพักผ่อนเนี่ย เลือดเราก็จะฟูนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามี ช่องเก็บของที่มากพอนะครับ ช่องเก็บของที่มากพอ เลือดในการพักผ่อนที่มากพอนะครับ เราก็จะทำการเดินเนื้อเรื่องได้ง่ายขึ้นนะครับ เราสำรวจ เก็บน้ำเก็บอาหารให้เพียงพอนะครับเก็บไว้ในคลังเก็บของนะฮะ เสร็จแล้ววันไหนที่เราต้องการ ฟื้นเลือดเนี่ยเราไม่ต้องไปห่วงว่าเราจะมีผ้าพันแผลไหมเราก็นอนพักผ่อนนะครับวันนั้นสัก2วันโดยยอมเสียน้ำไป2เซต ข้าวไป2เซตนะฮะ และเราก็จะได้เลือดที่เต็ม นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ห้องนี้ทั้งหมดนะครับก็ควรอัปเกรดทั้งหมดเลยครับเพราะว่ามันมีความสำคัญ ในการใช้ชีวิตในเกมนี้อย่างมากนะครับ แต่เริ่มแรกผมให้เน้นไปที่เก็บของกับห้องนอนก่อนนะครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะเริ่มเกมถ้าเรามีเลือดที่เยอะ มีอาหารที่เยอะและมีอุปกรณ์ที่เยอะนะครับเราจะสามารถเดินเกมได้ง่ายครับ อันนี้ก็จะเป็นที่หลบภัยนะครับถ้าเกิดว่าแต้มนะครับ เราถึงนะครับพวกนี้เดี๋ยวมันจะเปิดเองนะครับที่มันปลดล็อกอยู่เนี่ยฮะ ที่มันล็อกอยู่นะอย่างอันเนี้ย 1,200 ล็อกอยู่เนี่ยครับ ถ้าแต้มเราถึงเดี๋ยวมันก็ล็อกเดี๋ยวมันก็ปลดเองนะครับ แต้มก็ได้มาจาก การฆ่า monster นะครับถ้าเราฆ่า monster เราจะได้ค่าชื่อเสียงนะครับ พอเราฆ่า monster เยอะเท่าไหร่เนี่ยค่าชื่อเสียงก็เยอะตามแน่นอนครับ เรายิ่งฆ่า monster เราได้ค่าชื่อเสียงเราจะได้ EXP ด้วย ตอนนี้เรามาดูที่ EXP กันครับ ผมได้ทำการ กดอัพ EXP ไปบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ EXP ของ2คนนี้เลยมีเท่านี้นะครับ ผู้หญิงเนี่ยนะครับเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะ พละกำลังเขายังเป็น cooldown อยู่นะครับตอนนี้ แต้มเขาอ่ะเวลาเขาอ่ะครบแล้วก็เลยกดเปิดเสร็จทีนี้มันมา random ที่ ค่าความอดทนนะฮะก็เดี๋ยวรอเวลานะครับพอหมดเวลาเราก็กดเปิดนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะเป็น random ที่อื่นต่อนะครับ EXP เอาไว้ทำอะไรนะฮะถ้าเราได้มาเนี่ยครับเพิ่มความสามารถของตัวละครนะครับ ความสามารถของตัวละครก็จะมีตามนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับก็กดเข้าไปดูนะครับว่ามันให้ทำอะไรบ้างนะฮะเนี่ย นะครับมันจะบอกรายละเอียดอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าฝังผมก็จะประมาณนี้นะครับความแข็งแรงพละกำลังนะครับ เพิ่มความจุของเนี่ยฮะความแข็งแรงแล้วก็พละกำลังเพิ่มความจุของตัวละครนะครับสามารถพกพาของได้มากขึ้นนะครับ ความอดทนเพิ่มเลือดนะฮะเพิ่มเลือดนะครับสมาธิสติปัญญาการสังเกตเนี่ยเพิ่มการค้นหาเพิ่มการสังเกตนะครับ ค้นหาของการแต้มสำรวจมากขึ้นนะครับความคล่องตัวเนี่ยเพิ่มการโจมตีระยะไกลนะครับการตอบสนองเราสามารถทำ turn ได้เร็วกว่าตัว monster นะครับการตอบสนองเนี่ยเราจะเริ่มก่อนที่มันจะฟันเราเนี่ยเราฟันมันก่อนแล้วนะครับความเร็วนะฮะเพิ่มการหลบหลีกนะครับหลบหลีก เวลาเราเจอ monster ฟันอ่ะเราหลบเก่งนะครับ และก็เวลาเราสู้ monster เนี่ยมันจะมีปุ่มหลบหนีให้เรานะฮะถ้าเรากดปุ่มหลบหนีเนี่ยถ้าแต้มความเร็วเรา มีมากพอนะครับมันจะหลบหนีสำเร็จ ถ้าเรามีน้อยมันจะหลบหนีไม่สำเร็จนะครับการหลบหนีก็ต่อเมื่อเราเดินสำรวจแล้วเราไปเจอ monster กลางทางเนี่ย เลือดเราไม่พอนะครับเลือดเราสู้มันไม่ได้แน่เราคิดว่าไม่พอแล้วเราต้องหนีเรากดหลบหนีอันนี้คือความเร็วนะครับทำให้เราติดหลบหนีได้ดีขึ้นนะครับ โอเคค่า status ก็จะประมาณนี้นะครับเพิ่มไปครับ ถ้าให้แนะนำนะครับผมจะแนะนำว่าให้เราเพิ่มความแข็งแรงนะครับ พละกำลังนะครับและความอดทน3ตัวนี้นะฮะ เพิ่มไปก่อนนะครับให้มันมีมากพอนะครับเพราะว่า ความแข็งแรงพละกำลังเนี่ย มันเพิ่มความสามารถในการโจมตีด้วยนะครับและเพิ่มความจุของตัวละคร เราสามารถเพิ่มความจุให้เราพกของได้เยอะๆนะครับเวลาเอาออกไปสำรวจเนี่ยเราก็จะได้พกของกลับมาบ้านเราได้เยอะขึ้นนะครับ ความอดทนนะครับก็เพิ่มเลือดนะฮะทำให้เราเลือดเยอะขึ้นนะครับเราก็จะถึกขึ้นนะครับเลือดแม็กของเรานะครับ ลองจากนั้นนะครับก็ให้ไปโฟกัสที่พวกสติปัญญาสมาธิสังเกตการนะครับแล้วก็ไล่มาที่การตอบสนองและก็ความคล่องตัวนะฮะเพราะว่า แรกๆเริ่มเกมเนี่ยความคล่องตัวละเราอ่ะจะยังไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นการโจมตีไกลนะฮะดูนะครับ ช่วยโจมตีฉับพลันและความเสียหายของอาวุธระยะไกลนะฮะ มันก็คือธนูปืนอะไรพวกนี้เริ่มเกมแรกๆเรายังไม่ค่อยมีหรอกครับเราจะมีแต่พวกดาบมีดนะฮะ ดาบมีดไม้กระบองพวกนี้นะฮะเราก็เน้นตรงนี้ไปก่อนนะครับเพื่อให้เราเดินเกมได้ลื่นพอถึงเวลา ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเลเวลเราเพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนครับไอ้พวกนี้ต้องอัพทั้งหมดตามกันไปอยู่แล้วนะฮะ เราก็โฟกัสไปในจุดที่จำเป็นก่อนนะครับ ความแข็งแรงพละกำลังความอดทนมาก่อนเลยครับเพิ่มความจุ ของกระเป๋าเรานะครับตอนออกไปสำรวจแล้วก็เพิ่มเลือดทำให้เราถึกขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น status ของตัวละครนะครับ แต่ละตัวละคร status มาเริ่มแรกจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เลือกอัพตามที่เราต้องการได้ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผมนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าคิดว่าอันไหน ควรที่จะเอาก่อนแบบนี้ดีกว่าไหมและมีเหตุผลอะไรยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ดูกันตามนะครับ ผมคิดว่าเกมเนี้ยถ้าเล่น สนุกนะครับสนุกมากทีเดียว มันเพลินดีนะฮะ เอาละเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ผมจะมาเปิด สล็อตรับตัวละครใหม่มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะฮะเพื่อเพิ่มความสามารถให้ทีมออกไปสำรวจได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะมา บอกวิธีการเพิ่มซิมการ์ดนะครับเทคนิคนะฮะ เทคนิคในการเพิ่มซิมการ์ดและแบตเตอรี่นะครับด้านบนเพื่อเอาไว้ ใช้ในเกมนี้นะครับในคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเจอกันใหม่ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ